สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอสาธิตการใช้งานเครื่อง H T สามศูนย์หก ครับ ที่หน้าจอนะครับ แสดงค่าความชื้นและค่าอุณหภูมิ ปุ่มกด Hold ครับ คือปุ่มกดการ Hold ค่านะครับ กดที่ปุ่ม Hold หนึ่งครั้ง จะมีไอคอน Hold นะครับ แสดงบนหน้าจอ ต้องการสิ้นสุดการ Hold ค่าครับ กดที่ปุ่ม Hold อีกครั้งครับ ปุ่มกด REC ครับ คือปุ่มกด Record ค่าแบบ Max Min นะครับ เมื่อกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งครับ หน้าจอนะครับจะแสดงไอคอน REC กดอีกครั้งครับ จะเป็นการแสดงค่า Max สุดของการวัด Humid นะครับ กดอีกครั้ง จะเป็นการแสดงค่า Min สุดนะครับของการวัด Humid ต้องการสิ้นสุดการใช้งาน Record ค่าแบบ Max Min นะครับ ให้กดที่ปุ่ม REC ค้างไว้ครับ H T สามศูนย์หก นะครับ สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันจาก Humid และ Temp ให้เป็น Dew point และ Temp ได้ครับ โดยการกดปุ่มฟังก์ชัน ที่หน้าจอนะครับจะขึ้นไอคอน D E W หมายถึง Dew point นะครับ การ Setting ครับ ให้เรากดที่ปุ่ม Set ค้างไว้นะครับ โดยปุ่มกด Set จะอยู่ด้านข้างของตัวเครื่องครับ เมื่อเราเจอโค้ดนะครับ ให้กดที่ปุ่ม Enter ครับ การ Setting แรกนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนหน่วยของ Temperature นะครับ จากองศา F เป็นองศา C จะมีโค้ดนะครับ ศูนย์ หมายถึงเซลเซียส หนึ่ง นะครับ หมายถึงฟาเรนไฮต์ อีกครั้งนะครับ ศูนย์ คือเซลเซียส หนึ่ง คือฟาเรนไฮต์ กด Enter ครับ เพื่อยืนยัน กด Set นะครับ เพื่อเป็นการตั้งค่าต่อไป โอ เอฟ เอฟ ครับ หมายถึง Auto Power Off ศูนย์ นะครับ หมายถึง Non Auto Power Off หนึ่ง นะครับ หมายถึง Auto Power Off อีกครั้งครับ ศูนย์ หมายถึง Non Auto Power Off หนึ่ง หมายถึง Auto Power Off ครับ กด Enter เพื่อยืนยันนะครับ กลับสู่หน้าจอการวัดโดยการกดปุ่ม Escape ครับ และขอจบการสาธิตการใช้งานเครื่อง H T สามศูนย์หก เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ